สามร้อยสิบห้า บาทรับไปเลยชุดเซ็ตหมาแพนดี้หมีแพนด้าสุดตึงสุดโหดสุดเท่ พี่อาร์มควรจะซื้อดีไหมครับ ตอนนี้พี่อาร์มก็ทำการเปิดโหวตจากน้องๆทางบ้านอยู่นะครับผม ตอนนี้เนี่ยโหวตซื้อชุดนี้เนี่ยประมาณ สามพัน ล้านคนนะครับอ่าแล้วก็โหวตไม่เอาชุดนี้มีอยู่ประมาณ ห้า คน ตอนนี้ก็นำอยู่ สามพัน ล้านต่อ ห้า นะครับ จะปิดโหวตภายใน ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเคครับผมน้องๆทางบ้านบอกว่าให้ซื้อชุดนี้ได้นะครับ เสียงไม่เอกฉันท์นะครับ สามพัน ล้านคนที่บอกว่าเอานะครับ แล้วก็ ห้า คนที่บอกว่าอย่าซื้อเลยพี่นะครับ โอเค จัดไปครับผมขอบคุณน้องๆทางบ้านนะครับ กว่า สามพัน ล้านคนที่ช่วยลงคะแนนเสียงโหวตผ่านนะครับ ให้พี่อาร์มซื้อชุดนี้นะครับ ขอบคุณมากเลยวันหลังพี่อาร์มจะเปิดโหวตอีกนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปลองใช้งานชุดหมาแพนดี้หมีแพนด้า มาดู skill กันก่อน Life Steal ครับผม ดูดเลือดนะครับ ดูดเลือด ดูดเลือด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ที่ทำได้จากศัตรู Shield ครับผม ลด damage เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ด วิหลังจากโดนโจมตี โดนโจมตีนะ แล้วก็ damage return ครับผม return แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปสู่ศัตรู อ่ะ ประมาณนี้สั้นๆ แล้วก็มีอะไรพี่อาร์มาอีก โอ้โห นี่ครับผม Disorientation ครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเพิ่ม damage สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่โจมตีด้วยอาวุธขว้างนะครับ ส่วนอันนี้ Overcharge ครับผม หลังจากเติมเวทครบครับ การโจมตี ห้า ครั้งถัดจากนั้นจะเพิ่ม damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage เวทครับ เป็นเวลา ห้า วิเอาอะไรดี อันนี้ skill นี้ก็คือเหมาะกับคนที่ชอบเคลี้ยงข้าวเคลี้ยงของนะครับ อารมณ์เสียง่าย ส่วนอันนี้เนี่ยก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบชาร์จ ชาร์จเวทนะครับ ชาร์จเสร็จปุ๊บ เราก็โจมตีโจมตีแล้วก็เอาเวทยิงอะไรอย่างนี้ พี่อาร์มเอาไปทางเวทแล้วกันนะครับ เอาละครับผมได้เวลาไปดูกันแล้วว่าชุดหมีแพนด้าหมาแพนดี้ที่น้องๆทางบ้าน สามพันห้าร้อย ล้านคนโหวตมาให้พี่อาร์มซื้อเนี่ยจะดีแค่ไหน ไปลุยที่ Stone Grove ครับ Stone Grove for the Ancient One นะครับ ไปสำรวจแผนที่ Stone Grove เพื่อค้นหาโคตรอภิมหาจอมเวทสูงสุด อลังการบานเพอเวอร์ ไปครับลุย เนื้อเรื่องที่ เจ็ด แล้วก็เนื้อเรื่องย่อยที่ สอง นะครับ บทที่ เจ็ด เนื้อเรื่อง สอง The Ancient ครับผม อ๋อ นี่เหรอ นี่ Ancient หรือกาละ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงมาเจอกันเลยมา โอ้โห ยาวๆ หนึ่งทับสิบหก ลักษณะเป็น challenge ก็คือว่า no block kick only ครับ มาถึงก็ไอ้นี่เราเลย คืออาวุธของเราน่ะนะ มันเป็น มันเป็นมือ มืออุ้งมือหมี แต่เขาให้เราเตะ บ้าบอ ไม่ได้เข้าแก๊ปเราเลยครับ แต่ไม่เป็นไร เราก็น่าจะชนะได้แบบสบายใจ ทีบหนึ่งที ทีบสองที เขาอะทีบ อุ้ย return damage ไม่กันก็ได้อะแต่เราไม่ได้ เออ นั่นแหละ return damage กลับไป ไม่ค่อยรีเท่าไหร่เลยครับ ไม่รีก็ถีบแล้วกันนะ ล่างเตะๆไม่โดน โอ้โห ท่ามันเยอะ ท่ามันเยอะ พี่จะท่าเยอะแล้วนะ เออ ก้านคอไปหนึ่งที โอ้อยากได้อาวุธของไอ้คนเนี้ยของอยากได้อาวุธของอาบิสอะ ดูท่าดูท่าโอ้โหโคตรเท่ โอ้โหมันเท่อะเท่เหลือเกิน มีปล่อยพิษอีกต่างหาก โอ้โหมัน เยอะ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 แยะอลังการบานเพอเวอร์ back kick หนึ่งทีจบ อ่ะไม่เล่นเล่นๆแล้วครับเราจะรีบลุยเป็นอาวุธที่น้องๆทั้ง สามพัน ล้านคนทั่วโลกโหวตเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องให้น้องๆเห็นประสิทธิภาพสูงสุดเวลา skill โล่ขึ้นนะครับ enchant โล่ขึ้นเนี่ยเราก็จะได้เขาเรียกว่าลด damage เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเราก็แทบจะไม่ต้องกลัวอะไรเลยนะครับ ออพอเติมตังพออะไรมามันก็ชนะง่ายเนาะ ชาโดได้ยินและตอบด้วยนายทำให้นักสู้ทุกคนนั้นประหลาดใจแต่อย่างไรก็ตามการต่อสู้ครั้งนี้มีกฎพิเศษ magic level สี่สิบเจ็ด เออเราเลเวลเท่าไหร่ละโอ้โหอาวุธแบบว่าถ้าเกิดขึ้นเวลถัดไปนี่ก็มีตึงเหมือนกันเอ้ยนี่ไง Composite Sword นะครับที่มีหลายคนแนะนำว่าพี่อาร์มควรเล่นนะครับเอางี้ถ้าอยากเห็นเลเวลสี่สิบเก้าพี่อาร์มใช้ Composite Composite Sword เนี้ยคอมเมนต์บอกพี่อาร์มหน่อยครับพี่อาร์มจะได้รู้คอมเมนต์บอกนะครับว่าพี่อาร์มใช้ Composite หน่อยอะไรงี้ใครคอมเมนต์ลงมาพี่อาร์มก็จะไปให้หัวใจแล้วก็กดไลค์แล้วก็ส่งสติ๊กเกอร์อีโมจิหน้าแมวโอเคเสร็จเรียบร้อย Equip Level สี่สิบเจ็ดเราก็น่าจะสามารถไปลุยต่อได้ละอ่ะลุยได้เลยครับเจอกับ golem ครับ golem ไหน Iron Golem เหรอ Minecraft เหรอ มาเราจะได้ใช้อุ้งตีนหมีสักทีครับอ๋อมันคือไอ้นี่นะครับมันคืออาวุธ เออเขาเรียกอะไรนะ knuckle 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 โอเคโอ้โหแรงแรงแรงสิก็มันเลเวลตั้งเท่าไหร่ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนพี่พี่ก็ต่อยผมแรงไปไงเฮ้ยมันไม่ใช่อะ knuckle มันคือมือเปล่านั่นแหละเฮ้ยใช่ถ้ามันเป็น knuckle ถ้ามันเป็น knuckle มันต้องมันต้องต่อยสองทีได้ใช่ไหมแบบโชะโชะอะไรเงี้ย อืมมันไม่ใช่ knuckle ขนาดนั้นแต่ว่ามันมี ulti ของ knuckle แบบนี้อยู่นะครับมันไม่สามารถต่อยสองทีได้เหมือนสนับมือแต่ก็ยังมีท่าของสนับมืออยู่โอเคภารกิจถัดไปครับสู้ในที่มืดไม่มีหลอดเลือดบอกนะครับอย่าลืมนะครับทุกคนถ้าเกิดอยากเห็นพี่อาร์มใช้อาวุธ Composite Sword นะครับย้ำเตือนกันอีกครั้งว่าคอมเมนต์บอกพี่อาร์มด้วยนะโอเคไปลุยกันต่อเลยลุยกันต่อ สามทับสิบหก เจอกับพี่เมฟิสโตครับโอ้โหพี่เขามาแบบตึงเลยเท่มาเลยพี่มีเข่าด้วยเหรอโอ้โหมีดใบเลื่อยครับ มืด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 ต่อยไปหนึ่งทีไม่รู้ว่าหลอดเลือดเป็นยังไงนะครับเราไม่มีหลอดเลือดให้ดู แต่ที่แน่ๆก็คือ เราต่อยขาก็ได้เออนั่นแหละ ถ้าเป็นไปได้พี่ยามจะผ่านไปเลยหนึ่งเอ่อหนึ่งถึงสิบหกก็เอาตึงๆไปเลยนะครับก็ในเมื่ออาวุธมันดีแล้วใช่ไหมเราก็ไม่จำเป็นต้องอัปเกรดอะไรให้วุ่นวายครับ เออมันก็ชนะง่ายไปไหมล่ะเอองั้นสุริยุปราคานะหน่อยไหมสุริยุปราคาแล้วกันนะครับเจอกับฮาปี้ครับโอ้อาวุธเขาเป็นคาต้านะคาต้าแบบว่าเอ้ยไม่ใช่คาต้าดิเป็นกรงเล็บเนาะ มาเหมือนอาวุธลิงนะครับ โชโชโชเค ต่อยขาตีขาไปหนึ่งที perfect อ่าภารกิจนี้นะครับเขาก็จะมีแผ่นดินไหวนะเป็นแผ่นดินไหว ซึ่งแผ่นดินยังไม่ทันได้ไหวเลยครับเราก็ใช้ความต่างชั้นของอาวุธนะครับในการที่เอาชนะได้แล้ว ต่อย โอ้โห ดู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  มันฮามากเลยนะไอภารกิจแผ่นดินไหวเนี่ยนะ เออเรียบร้อยถ้าแผ่นดินไหวปุ๊บก็คือเราล้มนะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร stage ถัดมาก็คือศัตรูหายตัวได้นะครับแล้วก็เราห้ามออกจากเวทีคู่ต่อสู้ก็คือ Invincible ครับพี่เขาจะตึงไปไหนนะฮะ <laughs> มอง มองไม่เห็น เออ อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้เขาไอ้นี่นะครับ อย่างน้อยก็ออกไปจะเอ้ยเดี๋ยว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 อือหือก็บอกอยู่ว่าห้ามออกจากไอ้นี่ห้ามออกจากเวทีห้ามออกจากพื้นที่ต่อสู้นะครับเราก็พยายามก็ ประมาทไปซะได้ โอ้โหมันจับเราทุ่ม เดี๋ยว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 ถอยออกมาก่อนพี่ก็ตึงเหลือเกินต้องพยายามเดาให้ออกว่ามันอยู่ตรงไหน โอ้โห อย่านะอาวุธดีๆอย่าแพ้นะเออนั่นแหละลุกขึ้นมาแล้วว่าอายุสลาตันเราพอจะอ่านเราพอจะอ่านออกได้อยู่นะ จากการที่สู้มาเยอะนะครับเอออ่านออกนั่นแหละ เออเรียบร้อย เดาการโจมตีได้อยู่จริงๆต้องเข้าหาด้วยร่างเตะๆต้องจินตนาการว่าเขาแบบเขายืนอยู่ยังไงอะนะครับเนี่ยร่างเตะๆไม่มีพลาด back kick มาทางซ้าย เดี๋ยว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 พี่เดี๋ยวใจเย็น โชโชโชอยู่ทางซ้ายต่อยหนึ่งที จับทุ่มหนึ่งทีลุกขึ้นมาแล้ววายุสละตันแล้วต่อยหนึ่งทีโอเค step ประมาณนี้เราจำได้อยู่ครับพอจะจำได้อยู่แจ้งเตือนกันมาอีกครั้งนะครับสำหรับน้องๆที่เป็น เอฟ ซี ช่องพี่อาร์ม สามพัน ล้านคนทั่วโลกถ้าอยากให้พี่อาร์มใช้ Composite Sword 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 อะไรล่ะโอ้พูดเหมือนคนแบบว่าไม่เคยเรียนภาษาอังกฤษ Composite Sword นะครับ Composite Sword ก็ได้อะถ้าอยากให้พี่อาร์มใช้ Composite Sword หรือ Composite Sword เนี่ยก็พิมพ์บอกพี่อาร์มนะครับข้างล่างนะใต้คอมเมนต์พิมพ์บอกเดี๋ยวพี่อาร์มจะไปกดใจแล้วกดไลค์ให้แล้วก็ถ้าไม่ลืมก็จะคอมเมนต์ไอ้นี่ไว้พี่อาร์มจะคอมเมนต์อีโมจิไอ้หน้าแมวไว้นะครับไปลุยกันต่อครับผมลุยกันต่อครับผมพื้นร้อนแล้วก็ถ้าเกิดเราล้มเราแพ้นะครับต้องกระโดดนะครับต้องกระโดดทุกๆกี่วิเดี๋ยวเขาจะจับเวลานะครับแล้วก็ห้ามล้มครับถ้าล้มแพ้ทันที จับเวลาเจ็ดวิโอเคครับผมต้องกระโดดทุกเจ็ดวินะ การกระโดดที่ดีที่สุดก็คือเรา กระโดดไปโจมตีไปนี่แหละนะอ้าวโดนเตะขาล้มปะโอ้ยไอโกเลม เห็นแล้วอยากไปทำฟาร์มโกเลมฟาร์มเหล็ก อะไรพี่ต่อยไปหนึ่งที กระโดดหนึ่งทีแล้วก็ต่อยต่อยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเออกระโดดมาก็ทนต่อยนั่นแหละ มาครับเอาให้มันชนะ เพราะว่า ไม่อยากจะเสียเวลาแพ้นะ ถึงแม้จะใช้เวลาในการสู้ไม่นานก็ตามที โอเคเยี่ยม ตีขาต่อยต่อยตีขากระโดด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  อ่ะกระโดดไปก่อน อะไรพี่โดนนั่นแหละโดนไปเยี่ยม จบจบกันไปครับเราโดนโกเลมเตะขาล้มไปหนึ่งทีนะเมื่อกี้นะครับเสียฟอร์มนิดหน่อยหลังจากนั้นจะเป็นภารกิจที่ เจ็ดทับสิบหก โจมตีหัวครับและนับคะแนนโจมตีหัวเราน่าจะใช้หมัดธรรมดาโจมตีได้นะเพราะว่าหมัดเรามันเข้าหัวนะครับแต่ไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวลองดูก่อน อ่านี่คือโดนตัวไม่มีคะแนนนะ เฮ้ยมันมีหลอดเลือดด้วยสำหรับเราอ่ะมันมีหลอดเลือดแต่สำหรับมันอ่ะมันไม่มีหลอดเลือดไงถ้าเราต่อยเข้าหัวได้สักหมัดหนึ่งอ่ะเออเออนี่ไงหนึ่งละสองโอเคหมัดเรามันเข้าหัวจริงๆชนะแล้วล่ะ โอเคครับพอพอพอหมัดธรรมดาก็เพียงพอแล้วที่จะต่อยเข้าหัวนะครับ เออนั่นแหละหนึ่งศูนย์เอ้ยไม่โดนยังไม่โดนยังไม่โดนเขาจับเราทุ่มครับ มีจะกระทืบมีกระทืบเราด้วย อ่ะต่อยไป หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ยังไม่โดน อะไรมันทำอะไร <laughs> มันทำอะไร <laughs> สองศูนย์จริงๆเตะหน้าก็ได้นะก้านคอไม่โดนกระโดดทีบ โอ้โหมันมีแสงบีมด้วยครับเมื่อกี้นี้ดีเราไม่โดนเข้าไปถ้าเราโดนเข้าไปก็อาจจะร้องได้ Equipment ของเรามันก็จะคือไอ้นี่อะเนาะเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้อย่างเงี้ยเรามีเงินอยู่ก็ใส่ไปเลยแล้วกันโอเคไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็ไปลุยต่อเลยครับเพราะว่าใส่อาวุธเคลี้ยงมาแล้วสี่สิบเจ็ดเจอกับฮาร์ปี้ครับชนะฮาร์ปี้ได้ก็คือผ่านมาครึ่งทางแล้วก็จะเหลืออีกครึ่งทางในการที่จะกรุยทางไปหา The Ancient One นะครับผมก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะมหาจอมเวทอลังการบานเพอเวอร์ เจฮาร์ปี้นี่ดื้อเหลือเกินคุยยังเวียงเข้าไปหนึ่งที skill ขึ้นครับ skill ที่ถ้าเกิดเราปาของไปโดนเขามีโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ damage จะเพิ่มโอ้โห มีมีแสงเลเซอร์อะไรด้วยเมื่อกี้นี้จุดแจบจุดแจบเมื่อกี้นี้เออโดนเข้าไปก่อน โชคดีที่เราสะท้อน damage โดนเขาพอดีนะครับทำให้เขาได้ damage อ่าโดน damage ไปด้วยนะสังเกตว่าหลังๆเนี่ยเราโดนโจมตีเริ่มเข้าแล้วนะ เออนั่นแหละโอ้โห โอ้โห อะไรก็ไม่รู้ เออโอเคนั่นแหละตีขาไม่โดน กระโดดขึ้นมาก่อนต่อยต่อยต่อยตีขา ต่อยไปหนึ่งทีระวังให้ดีนะครับระวังให้ดีเพราะว่าหลังๆนี้เห็นได้ชัดว่าเขามาแบบตึงกับเรามากนะสี่สิบแปดครับผมต้องไปดูอาวุธอะไรไหมเห็นกันหมดแล้วเนาะว่ามีอาวุธอะไรบ้างใช่ไหมก็มาย้ำอีกทีนะครับว่าถ้าเกิดอยากเห็นพี่อาร์มใช้ Composite Sword นะตัวนี้นะครับคอมเมนต์บอกพี่อาร์มไว้ข้างล่างคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะเดี๋ยวพี่อาร์มจะไปกดไลค์แล้วก็กดหัวใจให้นะครับสำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี พี่อาร์ม สามพัน ล้านคนทั่วโลกนะครับผมถ้าอยากเห็นก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยนะจ๊ะมาเอาอะไรดีโอ้โหเอานี้สิครับ mirror สิครับผมภารกิจที่เก้าครับศัตรูจะโดน damage เฉพาะในโซนเท่านั้นเจอกับพี่เมฟิสโตดาบเลื่อยครับต้องทำ damage เขาในโซนนะครับแต่ไม่เป็นไร เราค่อยมาดูทีหลังว่าโซนอยู่ตรงไหนไหนอะโซนอยู่ไหนโอ้โหโซนอยู่ตรงนู้นพี่มาเข้าโซนตรงนี้เร็ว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 เข้าเร็วเร็วเข้าเฮ้ยมันเคลี้ยงดาบเลียดพื้น เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมีแบบนี้ด้วยเหรอ แล้วโซนไปไหนอีกล่ะทีเนี้ย เอออยู่นู่นอยู่นู่นพี่เข้าไปในโซนนั้นนั่นแหละเยี่ยมมากพี่ขอบคุณที่แบบให้ความร่วมมือ อ้าวโซนหายแล้วครับ โซนนิ่งอยู่ไหนครับโซนนั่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 นโซนโซนโซนเข้าโซนไปบอกให้เข้าโซน มาตรงนี้บอกให้เข้าโซนขาเข้าโซนนิดนึง ขาเข้าโซนนิดนึงก็นับนะ ฟึบไปหนึ่งที มานี่มานี่เออเข้าโซนมานี่เข้าโซนมานี่เออนั่นแหละเสียเวลามากเกินไปแล้วพี่เออเรียบร้อย มันได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงเลื่อยพี่เมฟิสโต้ไหม ไม่มาทางนี้พี่มาทางนี้มาทางนี้นี่ดิผมโอ้กระโดดตีลังกามาหาพี่นะเอ้ยไม่ใช่นำพี่มาตรงนี้เนี่ยอ้าวโซนหายแล้วทำไมโซนมันหายง่ายหายนี่ไงนี่ไงต่อยหนึ่งทีต่อยสองทีต่อยขาไม่โดนเลยกาดได้หมดเมฟิสโต้เข้าโซนผมมา อะไรของเขาครับโอ้โหมี beam จากฟากฟ้าครับโอ้โหปาของเป็นคนแบบว่าอารมณ์เสียง่ายครับปาข้าวปาของ มานี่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  นั่นแหละเยี่ยม มันเข้ามาสิจะกระโดดไปไหนเรา เออเข้าโซนไปได้แล้วนั่นแหละนั่นแหละเข้าไปโอ้โหมันจะกาดอะไรนักหนา มานี่มานี่มานี่ ไม่ได้เข้าทางเราเลยไปนู่น กระโดดมาทางนี้อีกผิวอะไรตอนนี้ล่ะโอเคต่อยไปหนึ่งทีก่อนครับสิบสองวิสุดท้ายลุ้นให้มันเข้าโซนอ่ะ โอ้โห ไอเมฟิสโต นายไม่รอดแน่เออมาตีขาล่างเตะๆมันได้ก่อนวายุสละตันไม่จบยังไม่จบมานี่ มานี่ มาหาเรานี่ โชะ ยังไม่ตายยังไม่ตาย ตายแล้วล่ะยังไม่ตายอีกโซนหายพอดี ผิวดีนักใช่ไหม เคลี้ยงข้าวเคลี้ยงของไม่โดนยังไม่ได้เคลี้ยงมันขัดแล้วก่อนโอเคครับจบไปรำคาญจริงๆไอการต้องเข้าโซนเนี่ยพี่เขากระโดดไปกระโดดมาไม่ยอมเข้าสักทีนะครับเลเวลสี่สิบแปดครับอาวุธนะเลเวลอาวุธชาโดปะทะฮาปี้ครับ speedrun มากอะ speedrun จัดเลยอะ จะเดินเข้ามาทำไมเราจับทุ่มทำไมอะเธอเดินทำไมเราจับทุ่มทำไมหวดหน้าไปหนึ่งที หวดขาไปหนึ่งที จับทุ่มจับทุ่มไม่โดน ต่อยไปหนึ่งที จับทุ่มเดินเข้าไปจับทุ่มทำไมเรา พูดไม่รู้จักจำเรียบร้อยกระโดดทำไมมันท่าเยอะมันก็ทำให้โดนโจมตีง่ายนะครับกระโดดไปกระโดดมาก็คือแบบว่าก็เปิดโอกาสให้เราโจมตีนั่นแหละ ปาดหน้าไปหนึ่งทีลุกขึ้นมาแล้ววายุสลาตัน จับทุ่มไม่โดนแฮะ พี่เขารู้ละโอ้โหเกี่ยวขาเราเหรอเรียบร้อยชอบเหลือเกินไอ้เกี่ยวขาเข้ามาเนี่ยดีกว่าไอ้พี่เมฟิสโตเมื่อกี้ที่กระโดดหนีออกจากโซนนะครับอะไรเนี่ยหลบการโจมตีระยะไกลของศัตรูเลยเจอกับพี่โกเลมแล้วพี่โกเลมเขาใช้อาวุธอะไรนะจำไม่ได้ละมันจะเป็นหมัดอะใช่ไหม โอ้หมัดเขาเท่มากครับแล้วให้เราหลบยังไง ชนะ <laughs> ต้องชนะจากการหลบการโจมตีระยะไกลของศัตรู ไม่ต้องก็ได้มั้ง เราก็ต่อยไปเลยนี่แหละ อื้อหือศอกไม่โดนครับ ถ้าศอกเป็นท่าสวนที่ดีมากเลยนะ มันจะดึงจังหวะหลบนิดนึงนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ ก็จะศอกขึ้นไปเนาะ วายุสละตันบานเพอเวอร์ วายุสละตันไปก่อน ล่างเตะใส่เรามา มา ต่อยไปหนึ่งที ต่อยยาวหนึ่งที ศอก โอเค มันจะเป็น combo ต่อยยาว ถ้ากันได้เราก็ศอกแบบนี้นะครับ ก็ใช้แบบนี้ได้เหมือนกัน โอ้แต่เขาโจมตีเราหนักเลยอะ อะไรอะศอก ต่อย แล้วก็ชนะแล้ว มัน มัน มันจะเป็นศอก double ศอกเหรอ มันจะเป็นย่อศอกหนึ่งที แล้วถ้าเกิดเขากราบได้เราก็จะได้ศอกอีกหนึ่งทีนะครับ คราวนี้ภารกิจก็คือเราต้องโยนของใส่เขาในโซนใช่ไหม เบื่อจริงๆ ไอ้ ไอ้เข้าโซนเข้าโซนเนี่ย ไม่ใช่โยนของเลยต้องทุ่มในโซน เออ เรียบร้อย โอเค ชนะเลย ง่ายมาก <laughs> โอเค easy โจทย์ตอนแรกนึกว่าจะยากนะครับ โอเคครับผม ภารกิจที่ สิบสาม ระดับ hard hard สุริยุปราคานะ แล้วก็ภารกิจก็คือศัตรูจะ regen ตลอดนะครับ ถ้าเราไม่โจมตีเขานะ เจอกับพี่เมฟิสโตที่ชอบกระโดดไปกระโดดมา เราจะต้องเข้าหาเขาด้วยการ การเตะครับ เตะไปอีก โอ้เราก็โดนสวนเหมือนกัน นี่ไง เขามี regen ด้วย โอ้โห อาวุธตกเลยช็อกเลยครับ เราช็อกเลยครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เกาะเราถือว่าตึง ต่อยไปหนึ่งที ลุกขึ้นมาและวายุสละตัน เราไม่ เราไม่ตามเขาไปตีก็ได้นะ โอเค จบ ไม่จำเป็นต้องตามตีตลอด แค่รอจังหวะแล้วใส่พาวายุสลาตันก็ ก็ตึงได้ เขาได้ first strike ไปครับ เข้าหาด้วยร่างเตะๆและต่อย โอ้โห โอ้โห พี่จะ regen ไปถึงไหนครับ ผมยังตีพี่ไม่โดนสักทีเลยแต่พี่ regen รอแล้วอะ เตะไปหนึ่งที ปาดขาเขาตีหัวครับ เดี๋ยวก็ช็อกอาวุธหล่นตกมืออีกล็อก วายุสลาตัน หยุดการ heal ครับ หยุดการ heal เลือด เอ๊ะ นาย นายนี่ หมอนี่ โอ้โห เควียงข้าวเควียงของก็ได้วะ เออ เฮ้ย อยู่ดีๆพี่ก็จะเก่งอะไรขึ้นมาล่ะ เออ แพ้ได้แล้ว บางทีพอพี่เมฟิสโตของเขาเนี่ย โจมตีต่อเนื่องเรานี่ก็ทำให้เราแบบว่าลกได้นะครับ โอเคครับผม ประชาสัมพันธ์เน้นย้ำกันอีกครั้งนะครับสำหรับน้องๆ เอฟ ซี พี่อาร์ม สามพัน คนทั่วโลกนะครับ ถ้าอยากเห็นพี่อาร์มใช้ composite sword นะ คอมเมนต์บอกพี่อาร์มด้วยนะครับ พี่อาร์มจะไปกดใจแล้วก็กดหัวใจให้นะครับ แล้วก็คอมเมนต์อีโมจิไอ้หน้าแมว ลุยกันต่อครับ inward movement นะครับ แล้วก็หลบเวทศัตรูให้ได้ เจอกับพี่โกเลมอีกแล้ว ภารกิจแปลกๆ เจอกับพี่ตลอดเลยนะ inward movement ก็คือหลังไปหน้า หลังคือหน้า ล่างคือกระโดด เพราะฉะนั้น ก็ไม่ยาก ตีขา ต่อยเรียบร้อย <laughs> Inward Movement ขอให้เราสวนกลับได้ก็เพียงพอละ เข้ามาดิ เตะมาหนึ่งทีเราเรียบร้อยเลยครับ <laughs> เตะมาเอาอีกเอาอีกไม่มาใช่ไหมต่อยเรียบร้อย จริงๆเราเล่นสวนกลับก็ได้นะ อาวุธเราเป็นต่อครับ ชุดเกราะเราเป็นต่อนะ เป็นต่อก็หมายถึงว่าเราได้เปรียบเขาเยอะนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเอาไอ้นี่มาใช้ดูนะครับหมีแพนด้านี่นั่นเองเนาะที่พี่อาร์มกำลังใช้อยู่นะครับสามร้อยสิบห้าบาทที่น้องๆ เอฟ ซี สามพันห้าร้อย ล้านคนทั่วโลกโหวตเข้ามาเมื่อกี้นะครับว่าให้ซื้อนะครับ ไปครับลุยกันต่อครับผม Reach Aggressive Style Reach Aggressive Style ก็หมายความว่าคอมโบติดต่อกันจนถึงเกณฑ์ Aggressive นะครับ มันก็มีอยู่สองอย่างก็คือศัตรูตายก่อนหรือเราถึง Aggressive ก่อน ในการคอมโบแต่ละครั้งนะครับ มันก็จะมีเกณฑ์ขึ้นมานะ อันนี้ถึง Hard แล้วนะ Hard นะครับ มันก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะครับ เราก็ต้องพยายามคอมโบในเอ่อท่าที่แตกต่างกันนะครับ ต่อยบ้าง เตะบ้าง ล่างเตะๆอะไรอย่างนี้บ้างครับ ที back kick อะไรแบบเนี้ย ขึ้นบูตันแล้วนะครับ ไม่รู้เขาจะตายก่อนหรือเปล่านะ ต่อยยาว เตะ จับทุ่ม เราอะโดน ยิ่งคอมโบหลากหลายก็ยิ่งมีโอกาสที่จะไปถึง Aggressive นะครับ แต่ว่าน่าจะไม่ถึงแฮะ เออ โดนจับทุ่มเข้าไปอีก ไม่ถึง Aggressive ก็ไม่เป็นไรครับ ขอแค่เขาแบบว่าไอ้นี่ก็พอแล้วมั้ง เลือดเขาหมดก็น่าจะเพียงพอแล้วล่ะเลือดใครจะหมดก่อน เออ เลือดเขาหมดก่อนแหละ แต่แบบมันก็ใช้เวลานานในการสู้นะครับ โอเค Equipment Level สี่สิบแปด ครับ อันนี้ก็อัปเกรดหนึ่งรอบเนาะ ก็จะ Level สี่สิบแปด เพียงเท่านี้อาวุธเคลี้ยงก็ สี่สิบแปด เวทก็ สี่สิบแปด มาเจอกับฮาปี้ครับ อือหือได้ฮาแน่นอน ต่อย ใช้จังหวะดักสวนเอาแล้วกันนะครับ แบบเนี้ย โอ้โห นี่กาดักสวนก็ยังโดนต่อยอีกเหรอเนี่ย กระโดดมา ดีมากเป็นคนที่แบบทำตามคำสั่ง คือถ้ามันหลบง่ายมากเลยนะ ไอ้ ไอ้ ไอ้ฟันสองทีอันนั้นน่ะ แต่แบบเราก็ชอบไปโดนไง เราประมาทไงครับ ถ้าเป็นอาวุธอื่นก็อาจจะเล่นแบบว่าเนียนกว่านี้นะ อันนี้พี่อาร์มก็กะบวกแล้วอะ ไม่ ไม่ได้กะแบบ ไม่ได้กะหลบกะอะไรอะ เพราะ เพราะอาวุธเราเหนือกว่านะครับ ค่อนข้างชัดเจน อืม เรียบร้อย ตายเลยไหม ไม่ตายครับ ล่างเตะๆครับ ซ้ำไปก่อน แล้วก็จับทุ่มหนึ่งที เป็นคอมโบที่พื้นฐานต่อยให้ล้มล่างเตะๆแล้วก็ทุ่มหนึ่งทีครับ เจอหรือยัง Ancient One อภิมหาอมตะนิรันดร์การบานเพอเวอร์ Ancient ยอมรับการท้าทายของคุณ นายไม่รอดแน่ Ancient เฮ้ย Shadow เรามีลวดลายนี่ Shadow มีลวดลายครับ โอ้ เหมือนเป็นหุ่นยนต์ อุ้ย Composite Sword Ancient One นายไม่รอดแน่ อยากได้อยู่พอดี เราจะได้อาวุธของ Ancient One หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน ต่อยไปก่อน กระโดดมาทำอะไร Ancient One หวดหน้าไปหนึ่งที ต่อยไปหนึ่งที ยืนทำไม พี่จะยืนทำไม พี่ยืนเก๊กทำไมล่ะ นี่คือมหาจอมเวท อภิมหาอมตะนิรันดร์การปราณเพอร์เวอร์นะครับ Ancient One นั่นเอง เราจะสามารถชนะ Ancient One ได้หรือไม่ ด้วยอาวุธที่เติมมา สามร้อยสิบห้า บาท <laughs> มันก็ต้องชนะดิ ปู Ancient One โจมตีเราไม่เข้าอ่ะ โอ้โหโอ้โหสะท้อน damage ใส่ Ancient One Ancient One ก็เจ็บอ่ะ เข้าหาด้วยร่างเตะๆครับเหมือนเดิมแล้วก็จับทุ่มครับแบบนี้ดีกว่าแบบนี้มันสบายใจกว่าแล้วก็ลุกขึ้นมาแบบวายุสลาตานต่อยหนึ่งทีตีขาเขาก็โดดหลบ เราเคลี้ยงข้าวเคลี้ยงของครับเขาเข้ามาเราต่อยกระโดดไปเราเคลี้ยงข้าวเคลี้ยงของครับมันต้องโดนสักครั้งแหละครับนั่นแหละครับเรียบร้อยครับ Ancient One ครับกาอาระมันเหมือนกาอาระจริงๆนะเรียบร้อย Achievement Unlock ครับแล้วก็ เราก็เวลขึ้นแล้วใช่ไหมเราต้องเข้าไปที่ Incubator Tournament นะครับเลเวลสี่สิบเก้าแน่นอนว่าตอนนี้พี่อาร์มสามารถซื้อ Composite Sword มาใช้ได้ถ้าทุกคนอยากเห็นพี่อาร์มใช้ Composite Sword คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับบอกให้พี่อาร์มรู้ทีว่าทุกคนอยากให้พี่อาร์มใช้อาวุธชนิดนี้ถ้าคอมเมนต์เป็นเอกฉันท์ว่าอยากให้ใช้ก็จัดไปครับพี่อาร์มก็จะใช้นะครับแต่ก่อนหน้านั้นอยากซาวเสียงนิดนึงว่าอยากเห็นหรือไม่นะครับเฮ้ยผมประมาณนั้นประมาณนี้นานๆมาดีกับ Shadow Fight แต่หลังจากนี้ก็คงจะมาถี่แล้วล่ะนะครับจะไม่หนีหายไปไหนละถ้าเป็นไปได้เฮ้ยผมสวัสดีพี่อาร์มซิมเมอร์และเกม Shadow Fight 2ต้องขอตัวลาไปดูเองเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ